สัลเลขสูตร วิธีละความเห็นผิดเรื่องอัตตาและโลก เย็นวันหนึ่งที่วัดเชตวัน พระมหาจุนทะออกจากที่พักเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ทูลถามเรื่องทิฏฐิเกี่ยวกับอัตตา และทิฏฐิเกี่ยวกับโลก ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิที่แพร่หลายอยู่ทั่วไปว่า ภิกษุควรจะมนสิการในเบื้องต้นอย่างไร จึงจะหลุดพ้นออกมาได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า จุนทะ ทิฏฐิเหล่านี้มีหลายอย่าง เกี่ยวกับอัตตวาทะบ้าง เกี่ยวกับโลกวาทะบ้าง เมื่อทิฏฐิเหล่านั้นเกิดขึ้นในอารมณ์ใด นอนเนื่องอยู่ในอารมณ์ใด และฟุ้งขึ้นในอารมณ์ใด ภิกษุเห็นอารมณ์นั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่นั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา เมื่อเห็นได้อย่างนี้ การสลัดทิ้งทิฏฐิเหล่านั้น ก็เป็นอันเกิดขึ้น คำว่าอารมณ์ ในพระพุทธดำรัสนี้หมายถึงเบญจขันธ์ ความเห็นผิดในเรื่องอัตตาและโลก ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับเบญจขันธ์ ฌานไม่ใช่สัลเลขธรรม เครื่องขัดเกลากิเลส พระพุทธองค์ตรัสแก่พระมหาจุนทะว่า เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปจะเข้าใจไปว่า การได้ฌานแต่ละขั้น เป็นการอยู่ด้วยธรรม เครื่องขัดเกลากิเลส แต่ความจริงนั้น รูปฌานสี่ มีปฐมฌานเป็นต้น เป็นทิฏฐธรรมสุขวิหาร ธรรมสำหรับอยู่เป็นสุข สำหรับพักผ่อนกายใจในปัจจุบัน อรูปฌานสี่ มีอากาสานัญจายตนะฌานเป็นต้น เป็นสันตวิหารธรรม ธรรมสำหรับผู้สงบ สัลเลขธรรม 44 สัลเลขธรรม ธรรมเครื่องขัดเกลากิเลสนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนให้ขัดเกลากิเลสในเรื่องต่อไปนี้คือ 1. คนอื่นเบียดเบียนกัน เราจักไม่เบียดเบียนกัน 2. คนอื่นฆ่าสัตว์ เราจักงดเว้นจากปาณาติบาต 3. คนอื่นลักทรัพย์ เราจักงดเว้นจากอทินนาทาน 4. คนอื่นเสพเมถุนธรรม เราจักประพฤติพรหมจรรย์ 5. คนอื่นกล่าวเท็จ เราจักงดเว้นมุสาวาท 6. คนอื่นกล่าวส่อเสียด เราจักงดเว้นปิสุนวาจา 7. คนอื่นกล่าวคำหยาบ เราจักงดเว้นผรุสวาจา 8. คนอื่นพูดเพ้อเจ้อ เราจักงดเว้นสัมผัปปลาปะ 9. คนอื่นเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น เราจักไม่เพ่งเล็งอย่างนั้น 10. คนอื่นมีจิตพยาบาท เราจักไม่มีจิตพยาบาท 11. คนอื่นมีความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิ เราจักมีความเห็นถูก ข้อ 2 ถึงข้อ 11 คืออกุศลกรรมบท 10 12. คนอื่นมีความดำริผิด เราจักมีความดำริถูก 13. คนอื่นมีวาจาผิด เราจักมีวาจาถูก 14. คนอื่นมีการงานผิด เราจักมีการงานถูก 15. คนอื่นมีอาชีพผิด เราจักมีอาชีพถูก 16. คนอื่นมีความเพียรผิด เราจักมีความเพียรถูก 17. คนอื่นมีสติผิด ระลึกผิด เราจักมีสติถูก 18. คนอื่นมีสมาธิผิด เราจักมีสมาธิถูก 19. คนอื่นมีญาณผิด เราจักมีญาณถูก 20. คนอื่นมีวิมุตติผิด เราจักมีวิมุตติถูก ข้อ 11 ถึง 20 คือ มิจฉัตตะ 10 ข้อว่ามีญาณผิด คือความหลงผิดว่าความชั่วของตนเป็นอุบายที่ดี ข้อว่ามีวิมุตติผิด คือยังไม่ได้วิมุตติ แต่สำคัญผิดว่าตนได้วิมุตติ 21. คนอื่นถูกถีนมิทธะครอบงำจิต เราจักไม่ถูกถีนมิทธะครอบงำจิต 22. คนอื่นฟุ้งซ่าน เราจักไม่ฟุ้งซ่าน 23. คนอื่นมีวิจิกิจฉา เราจักข้ามพ้นจากวิจิกิจฉา สี่ข้อนี้นับเนื่องอยู่ในนิวรณ์ห้า 24. คนอื่นมีความโกรธ เราจักไม่มีความโกรธ 25. คนอื่นผูกโกรธไว้ เราจักไม่ผูกโกรธ 26. คนอื่นลบหลู่คุณท่าน เราจักไม่ลบหลู่ 27. คนอื่นตีเสมอเขา เราจักไม่ตีเสมอเขา 28 คนอื่นมีความริษยา เราจักไม่มีความริษยา 29 คนอื่นมีความตระหนี่ เราจักไม่มีความตระหนี่ 30 คนอื่นโอ้อวด เราจักไม่โอ้อวด 31 คนอื่นมีมารยาเจ้าเล่ห์เราจักไม่มีมารยา 32 คนอื่นดื้อรั้นเราจักไม่ดื้อรั้น 33 คนอื่นดูหมิ่นท่าน เราจะไม่ดูหมิ่นท่าน 34 คนอื่นว่ายากสอนยาก เราจักเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย 11 ข้อนี้นับเนื่องอยู่ในอุปกิเลส16 35 คนอื่นมีมิตรชั่ว เราจักมีมิตรดี 36 คนอื่นเป็นผู้ประมาท เราจักเป็นผู้ไม่ประมาท 37 คนอื่นเป็นผู้ไม่มีศรัทธา เราจักเป็นผู้มีศรัทธา 38 คนอื่นไม่ละอายต่อบาป เราจักละอายต่อบาป 39 คนอื่นไม่เกรงกลัวบาป เราจักเกรงกลัวบาป 40 คนอื่นด้อยการศึกษา เราจักเป็นพหูสูต 41 คนอื่นเกียจคร้าน เราจักระดมเพียร 42 คนอื่นมีสติเลอะเลือน เราจักมีสติมั่นคง 43 คนอื่นมีปัญญาทราม เราจักเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาที่ถูกต้อง 44 คนอื่นหลงผิดไปกับทิฏฐิของตนยึดมั่นถือมั่นสลัดทิ้งได้ยาก เราจะไม่หลงผิดอย่างนั้น ประโยชน์ที่จะเกิดจากสัลเลขธรรม พระพุทธองค์ตรัสแก่พระมหาจุนทะต่อไปว่า ความคิดที่จะทำดีนั้น มีอุปการะมาก ยิ่งได้ทำดีพูดดีก็ยิ่งจะดีอีกไม่รู้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลาย จึงควรมีความคิดในทางสัลเลขธรรมดังกล่าว พระองค์ตรัสว่า สัลเลขธรรมเป็นทางหลีกเลี่ยงจากความชั่วทั้งหลาย เหมือนทางเรียบสำหรับเลี่ยงจากทางขรุขระ เหมือนท่าน้ำสะอาดสำหรับเลี่ยงจากท่าน้ำไม่สะอาด เช่น เมื่อคิดว่าจะไม่เบียดเบียน ก็เพื่อจะหลีกเลี่ยงคนผู้เบียดเบียนเป็นต้น พระองค์ทรงตรัสอีกว่า อกุศลธรรม ทำให้ตกต่ำ ส่วนกุศลธรรม ทำให้ขึ้นสู่ภาวะสูงขึ้น หมายความว่าสัลเลขธรรมแต่ละอย่าง มีเพื่อยกระดับจิตให้สูงขึ้น ทรงตรัสว่า จุนทะ ผู้ที่ยังจมอยู่ในปลักลึก จักยกคนผู้จมปลักลึกเหมือนกัน ย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่เป็นไปได้ที่ผู้ไม่จมปลักลึกจักยกคนผู้จมปลักลึกขึ้นมาได้ ผู้ไม่ได้ฝึกตนไม่ได้สอนตน ยังดับเย็นด้วยตนเองไม่ได้ จะฝึกสอนผู้อื่นช่วยให้ผู้อื่นดับเย็นนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ส่วนผู้ที่ฝึกสอนตนเองแล้ว ดับเย็นได้ด้วยตนเองได้แล้ว เป็นไปได้ที่เขาจะฝึกสอนผู้อื่นช่วยให้ผู้อื่นดับเย็นได้ ทรงสอนว่า สันเลขธรรมแต่ละอย่างก็เหมือนกัน เมื่อตัวเองมีแล้วจึงจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ คำสอนเรื่องสันเลขธรรมนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ทรงได้ชี้ให้เห็นทั้งเหตุเกิดสันเลขธรรม ทั้งเหตุเกิดความคิด ทั้งเหตุแห่งการหลีกเลี่ยงบาป ทั้งเหตุแห่งการยกระดับจิตให้สูงขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อเตือนว่า ได้ทรงทำหน้าที่อนุเคราะห์สาวกทั้งหลายอย่างเต็มที่แล้ว และตรัสสอนอีกว่า จุนทะ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพียรเพ่งอย่าประมาท อย่าต้องเสียใจกันภายหลัง นี้เป็นคำสอนเพื่อเธอทั้งหลาย จบสันเลขสูตร สันเลขสูตร วิธีละความเห็นผิดเรื่องอัตตาและโลก เย็นวันหนึ่งที่วัดเชตวัน พระมหาจุนทะออกจากที่พักเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ทูลถามเรื่องทิฏฐิเกี่ยวกับอัตตา และทิฏฐิเกี่ยวกับโลก ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิที่แพร่หลายอยู่ทั่วไปว่า ภิกษุควรจะมนสิการในเบื้องต้นอย่างไร จึงจะหลุดพ้นออกมาได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า จุนทะ ทิฏฐิเหล่านี้มีหลายอย่าง เกี่ยวกับอัตตวาทะบ้าง เกี่ยวกับโลกวาทะบ้าง เมื่อทิฏฐิเหล่านั้นเกิดขึ้นในอารมณ์ใด นอนเนื่องอยู่ในอารมณ์ใด และฟุ้งขึ้นในอารมณ์ใด ภิกษุเห็นอารมณ์นั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่นั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา เมื่อเห็นได้อย่างนี้ การสลัดทิ้งทิฏฐิเหล่านั้น ก็เป็นอันเกิดขึ้น คำว่าอารมณ์ในพระพุทธดำรัสนี้หมายถึงเบญจขันธ์ ความเห็นผิดในเรื่องอัตตาและโลก ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับเบญจขันธ์ ฌานไม่ใช่สัลเลขธรรมเครื่องขัดเกลากิเลส พระพุทธองค์ตรัสแก่พระมหาจุนทะว่า เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปจะเข้าใจไปว่าการได้ฌานแต่ละขั้น เป็นการอยู่ด้วยธรรมเครื่องขัดเกลากิเลส แต่ความจริงนั้น รูปฌานสี่ มีปฐมฌานเป็นต้น เป็นทิฏฐธรรมสุขวิหาร ธรรมสำหรับอยู่เป็นสุขสำหรับพักผ่อนกายใจในปัจจุบัน อรูปฌานสี่ มีอากาสานัญจายตนะฌานเป็นต้น เป็นสันตวิหารธรรม ธรรมสำหรับผู้สงบ สัลเลขธรรม44สัลเลขธรรม ธรรมเครื่องขัดเกลากิเลสนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนให้ขัดเกลากิเลสในเรื่องต่อไปนี้คือ 1. คนอื่นเบียดเบียนกัน เราจักไม่เบียดเบียนกัน 2. คนอื่นฆ่าสัตว์ เราจักงดเว้นจากปาณาติบาต 3. คนอื่นลักทรัพย์ เราจักงดเว้นจากอทินนาทาน 4. คนอื่นเสพเมถุนธรรม เราจักประพฤติพรหมจรรย์ 5. คนอื่นกล่าวเท็จ เราจักงดเว้นมุสาวาท 6. คนอื่นกล่าวส่อเสียด เราจักงดเว้นปิสุนวาจา 7. คนอื่นกล่าวคำหยาบ เราจักงดเว้นผรุสวาจา 8. คนอื่นพูดเพ้อเจ้อ เราจักงดเว้นสัมผัปปลาปะ 9. คนอื่นเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น เราจักไม่เพ่งเล็งอย่างนั้น 10. คนอื่นมีจิตพยาบาท เราจักไม่มีจิตพยาบาท 11. คนอื่นมีความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิ เราจักมีความเห็นถูก ข้อ 2 ถึงข้อ 11 คืออกุศลกรรมบท 10 12. คนอื่นมีความดำริผิด เราจักมีความดำริถูก 13. คนอื่นมีวาจาผิด เราจักมีวาจาถูก 14. คนอื่นมีการงานผิด เราจักมีการงานถูก 15. คนอื่นมีอาชีพผิด เราจักมีอาชีพถูก 16. คนอื่นมีความเพียรผิด เราจักมีความเพียรถูก 17. คนอื่นมีสติผิดระลึกผิด เราจักมีสติถูก 18 คนอื่นมีสมาธิผิด เราจักมีสมาธิถูก 19 คนอื่นมีญาณผิด เราจักมีญาณถูก 20 คนอื่นมีวิมุตติผิด เราจักมีวิมุตติถูก ข้อ 11 ถึง 20 คือ มิจฉัตตะ 10 ข้อว่ามีญาณผิดคือความหลงผิดว่าความชั่วของตนเป็นอุบายที่ดี ข้อว่ามีวิมุตติผิด คือยังไม่ได้วิมุตติแต่สำคัญผิดว่าตนได้วิมุตติ 21 คนอื่นถูกถีนมิทธะครอบงำจิต เราจักไม่ถูกถีนมิทธะครอบงำจิต 22 คนอื่นฟุ้งซ่านเราจักไม่ฟุ้งซ่าน 23 คนอื่นมีวิจิกิจฉา เราจักข้ามพ้นจากวิจิกิจฉา สี่ข้อนี้นับเนื่องอยู่ในนิวรณ์ห้า 24 คนอื่นมีความโกรธ เราจักไม่มีความโกรธ 25 คนอื่นผูกโกรธไว้ เราจักไม่ผูกโกรธ 26 คนอื่นลบหลู่คุณท่าน เราจักไม่ลบหลู่ 27 คนอื่นตีเสมอเขา เราจักไม่ตีเสมอเขา 28 คนอื่นมีความริษยา เราจักไม่มีความริษยา 29 คนอื่นมีความตระหนี่ เราจักไม่มีความตระหนี่ 30 คนอื่นโอ้อวด เราจักไม่โอ้อวด 31 คนอื่นมีมารยาเจ้าเล่ห์เราจักไม่มีมารยา 32 คนอื่นดื้อรั้น เราจักไม่ดื้อรั้น 33 คนอื่นดูหมิ่นท่าน เราจะไม่ดูหมิ่นท่าน 34 คนอื่นว่ายากสอนยาก เราจักเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย 11 ข้อนี้นับเนื่องอยู่ในอุปกิเลส 16 35 คนอื่นมีมิตรชั่ว เราจักมีมิตรดี 36 คนอื่นเป็นผู้ประมาท เราจักเป็นผู้ไม่ประมาท 37 คนอื่นเป็นผู้ไม่มีศรัทธา เราจักเป็นผู้มีศรัทธา 38 คนอื่นไม่ละอายต่อบาป เราจักละอายต่อบาป 39 คนอื่นไม่เกรงกลัวบาป เราจักเกรงกลัวบาป 40 คนอื่นด้อยการศึกษา เราจักเป็นพหูสูต 41 คนอื่นเกียจคร้าน เราจักระดมเพียร 42 คนอื่นมีสติเลอะเลือน เราจักมีสติมั่นคง 43 คนอื่นมีปัญญาทราม เราจะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาที่ถูกต้อง 44 คนอื่นหลงผิดไปกับทิฏฐิของตนยึดมั่นถือมั่นสลัดทิ้งได้ยาก เราจะไม่หลงผิดอย่างนั้น ประโยชน์ที่จะเกิดจากสัลเลขธรรม พระพุทธองค์ตรัสแก่พระมหาจุนทะต่อไปว่า ความคิดที่จะทำดีนั้น มีอุปการะมาก ยิ่งได้ทำดีพูดดีก็ยิ่งจะดีอีกไม่รู้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลาย จึงควรมีความคิดในทางสัลเลขธรรมดังกล่าว พระองค์ตรัสว่า สัลเลขธรรมเป็นทางหลีกเลี่ยงจากความชั่วทั้งหลาย เหมือนทางเรียบสำหรับเลี่ยงจากทางขรุขระ เหมือนท่าน้ำสะอาดสำหรับเลี่ยงจากท่าน้ำไม่สะอาด เช่น เมื่อคิดว่าจะไม่เบียดเบียน ก็เพื่อจะหลีกเลี่ยงคนผู้เบียดเบียนเป็นต้น พระองค์ทรงตรัสอีกว่า อกุศลธรรม ทำให้ตกต่ำ ส่วนกุศลธรรม ทำให้ขึ้นสู่ภาวะสูงขึ้น หมายความว่าสัลเลขธรรมแต่ละอย่าง มีเพื่อยกระดับจิตให้สูงขึ้น ทรงตรัสว่า จุนทะ ผู้ที่ยังจมอยู่ในปลักลึก จักยกคนผู้จมปลักลึกเหมือนกัน ย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่เป็นไปได้ที่ผู้ไม่จมปลักลึกจักยกคนผู้จมปลักลึกขึ้นมาได้ ผู้ไม่ได้ฝึกตนไม่ได้สอนตน ยังดับเย็นด้วยตนเองไม่ได้ จะฝึกสอนผู้อื่นช่วยให้ผู้อื่นดับเย็นนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ส่วนผู้ที่ฝึกสอนตนเองแล้วดับเย็นได้ด้วยตนเองได้แล้ว เป็นไปได้ที่เขาจะฝึกสอนผู้อื่นช่วยให้ผู้อื่นดับเย็นได้ ทรงสอนว่า สัลเลขธรรมแต่ละอย่างก็เหมือนกัน เมื่อตัวเองมีแล้วจึงจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ คำสอนเรื่องสัลเลขธรรมนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ทรงได้ชี้ให้เห็นทั้งเหตุเกิดสัลเลขธรรม ทั้งเหตุเกิดความคิด ทั้งเหตุแห่งการหลีกเลี่ยงบาป ทั้งเหตุแห่งการยกระดับจิตให้สูงขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อเตือนว่า ได้ทรงทำหน้าที่อนุเคราะห์สาวกทั้งหลายอย่างเต็มที่แล้ว และตรัสสอนอีกว่า จุนทะ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพียรเพ่งอย่าประมาท อย่าต้องเสียใจกันภายหลัง นี้เป็นคำสอนเพื่อเธอทั้งหลาย จบสัลเลขสูตร